มันจะมันจะเบิ่งไฟมันไฟ มาเอานี่
พ่อประกาศให้แนวคนไข้ใส่ชุดโรงพยาบาลเสื้อสีม่วง
เปลี่ยนชุดแล้วมั้งป้า
อ่ะ คุณหมอครับโรงพยาบาลราษีไศล ถ้าผู้ใดเห็นนะครับ ใส่เสื้อโรงพยาบาล สีม่วง กางเกงยีนสีดำ รูปร่างสูงผิวคล้ำ จับได้เลยนะครับจับให้เพื่อนแน่นะครับ ซื้อ ศักดิ์ชัย ศักดิ์ชัยนะ ให้ท่านจับตัวไว้ให้คุณหมอแน่นะครับ ใส่เสื้อโรงพยาบาลกางเกงยีนสีดำ อ่า เอ้ยเสื้อเสื้อสีม่วง
คนใกล้
เสื้อสามสองหนึ่งไป ดันลูกดันไป จะตกไกลจากที่จากน้องนะครับจะได้กันลอยมาดีละ
กำลัง นำบั้งไฟขึ้นสู่ฐานอีกท่านผู้ชมตอนนี้กำลัง ทีมงานช่าง
ไปในทิศทางที่
กำลังนำบั้งไฟ
พอดีพอดี เพิ่งจะได้ ร้อยหกหนึ่ง อันมา
ทีมงาน ช่างกำลังอยู่บนนู่นท่านผู้ชม
จะได้ร้อยแปดสิบห้า เอา เอาว่า ทำ ใกล้
แต่ว่าต่อ
เงยคอ
ลอย ของผม ได้สิบล้าน แต่ว่าลำตัวเรา มีปุ๋ยแต่ว่าเราไปจูมามันจะพานอยู่แต่ว่า
แม่ลงเลย
เจ้านี่เด้ง
ตามมา
มันเป็นยังไง
สองร้อย ยี่สิบ สองร้อยยี่สิบคะแนน
ว่ามันหลอกบ่อยู่มันหลอกบ่ได้นั่งบ่ได้ ลองมันนั่งแล้วบางมือแรกบางแรกจวดได้ซื่อ
เดี๋ยวจะอีกบางหนึ่ง
สามารถมันยังอยู่อะไร ราศีฟ้องของมันมันกำลังมาแล้ว
นี่กำลังนำขึ้นฐาน คนเยอะมากท่านผู้ชมนะคนก็ขยับเข้ามากันคึกคักน่ามากมายเหลือเกินเพราะเป็นประเพณีที่ มี ฝั่งชาวอีสานบ้านเรานะผู้ชมก็จะมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กัน รอบสนามกันเยอะทีเดียวโหสุดยอด เป็นประเพณีสืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่นมาตั้งแต่บรรพบุรุษมานะครับก็จัดให้มีขึ้น
ราศีสองเตรียมเลยนะครับราศีสอง
ใช้ทีมงานหลายท่านทีเดียวเนื่องจากน้ำหนักมันก็จะหนักนะท่านผู้ชมก็จะต้องใช้ ความระมัดระวังอย่างยิ่งทีเดียวนะเพื่อความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ความปลอดภัยต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชม เสื้อทีมงานก็จะสกรีนชื่อสัญลักษณ์ เหมือนว่าอะไรนะ หนุ่ม เรียกอะไรชื่อเขาบอกค่ายบั้งไฟแสนเขาจะสกรีน คนเยอะมากเลย รถบั้งไฟกำลังขนบั้งไฟเข้ามาท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่นี่คือรถ ขนบั้งไฟ เนี่ยกำลังขนเข้ามา ในสนามเดี๋ยวก็จะได้คิวจุดเป็นลำดับต่อไปโอ้ คึกคักมากเลย ธงแดง
เป็นไฟบังแร
ยังไม่พร้อมท่านผู้ชมต้องดูธงแดงจะ
ทางเจ้าผู้เจ้าตาแม่นางธรณีพันได้เป็นตื่นตระหนกตกใจ
สังเกตให้ดี
ทางที่บ้านลูกหลานนำไฟมาจุดถวายเพื่อขอฟ้าขอฝน ให้ตกถึงต้องตามฤดูกาล อย่ามีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น
ดูสังเกต ธงแดงกับธงเขียวท่านผู้ชม
อย่าไปตกใจทรัพย์สินของพี่น้อง ที่มาร่วมชมงานในวันนี้ขอตลอดปลอดภัย สถาน ลูกหลานที่งาน นมราศี เทศบาลตำบลสมปอยส่งอำเภอสวง ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ เมฆดำคือเป้าหมาย โชคไผ่มามัน ธงเขียวโบกสะบัด ขอที่งานเต็มโชคดี สามสองหนึ่งไป ไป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 
โอ้
อ่ะ เห็นจำกันนั่น
โอ้ มองไม่เห็นเลยท่านผู้ชม
เห็นจำกันเห็นจำกัน
อ๋อ
ห้าแสนสามแสน
ต้องแก้ไขท่านผู้ชม ไม่แล้วบั้งไฟเข้าสนามใหม่อีกแล้ว
ครับเดี๋ยวมันเป็นที่สองพันบาทเป็นมาไม่เลยครับ
รถกำลังบรรทุกบั้งไฟกำลังเข้ามาในสนามท่านผู้ชม
เอา ขึ้นสูง ลงสันฟ้าตกใกล้ๆได้หลายๆราศีสองเป็นผู้สั่งสรรค์ปริมาณตรงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
อืม
ไปเนาะ
โอ้ยสูงลิ่วเลย อืม
มันบอกให้เป็นยาวิเศษ
ดันไปลงไปไปแบบทุลักทุเลละ
โอ้
โย
ถวายปูตาพระราศีสไล
กำลังยก ดึงขึ้นฐาน
เป็นบังที่สาม บังต่อไปที่บ้านของบังไฟลานนะครับบังต่อไปที่บ้านของบังไฟลาน หลังจากเทศบาลเมืองคงเดี๋ยวได้การจ้างอบตดู ชมรมพนักพยาบาลตำบลกลางปี ชมรมพนักพยาบาลตำบลเมืองคง กำลังไฟขนาดทอน้อยแล้วท่านเด้อเป็นของไผ่น้อยท่าน
ทีมงานของสพราศีสไลครับ
คนเยอะคึกคัก
ทีมงานสพราศีสไล โดยการนำของพันตำรวจเอก ณัฐกิจเจริญเกศสุวรรณ
ทางนี้ก็กำลัง
ท่านผู้กำกับสพราศีสไล
ยึดติดกับฐาน
พร้อม เจ้าหน้าที่สพราศีสไลทุกนาย จงไฟบางนี้ก็ประกวด จุดถวาย ของไฟบังอยู่ในฐานหน่อยเป็นไฟตำรวจในท่านเด้อ
จะจุด ธูป บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางด้วยท่านผู้ชม ผู้ปกปักรักษาบริเวณแห่งนี้ก็จะต้อง อาบอกกล่าวให้รับทราบรับรู้ว่า ทำอะไรอย่างไรนะคะเป็นความเชื่อแล้วต้องปฏิบัติแบบนี้ทุกๆบั้งไฟนะคะ
สามแล้วก็สามแดงแดงไฟด้วยกัน เป็นบั้งไฟของสพราษีไศล นำทีมตาม
บักแข้งน้อยนะผมเนี่ยเข้าแล้วแข้งน้อย
ถอยไกลๆนะถอยไกล ของสพราษีไศล ครับขอมาแล้วนะครับครับไปครับ
เฮ้ยผมมีบัตรนี่
ขอได้เด้อ
เบาเบาไปเบาไป
เสียงอ้อแอ อ้อนแอน
เสียงนุ่มนิ่มนุ่มนวล
โอ้
มันกลับไปแล้ว ที่เรื่องบอกก็ได้เจ้าที่ทหาร ลูกหลานที่งาน โชควิทยาขนส่งหนึ่งในอื่นใคร นำมาชุดถวาย โดยท่านร้อยตำรวจเอกขุนชัยขวัญวัน ลงสะสะตกใกล้ใกล้ ได้หลายๆสุกจุดสมองเรียบร้อยแล้วท่านเนาะ ไปที่งานจงโชคดี
ตาม
สองหนึ่งไป
สุดยอดของการเดินทางนะครับเพียงที่นี่
โหเจ้าของ ดีใจยกใหญ่เลยไป ทีมงานค่ายดีใจยกใหญ่ แล้ว
ปานก็ได้
โอ้ลำ บั้งไฟใหญ่
ผมไม่เข้าที่นะครับ
อืมใหญ่มากบั้งไฟล้าน
อะไรมาอะไรตาม
ใหญ่มากท่านผู้ชม ก็จะบอกกล่าว
เห็นไหมเลย วันรอบ
สามสี่ ร้อยกระทืบขาเอาลงมา โยก บอลธรรมดา ให้ความสนใจมากๆนะ แต่การได้ของผาขาวย้ำๆนะครับ สองร้อยผ่านไป
เช็ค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 บั้งไฟตกใส่เครื่องบินไหม เช็คเช็คบั้งไฟตกใส่เครื่องบินเป็นข่าวอีกในบ้านบริจุด
บอกว่า
ยังมีสองคันเลย
เอาอยู่แจกโอ้บังขาวนะครับ
เครื่องบินนั่นนะ
ได้ยังมีสองคันเลย
อยู่คนละ
ยังมีสองคันเลย
เป็นขาวเจ็บๆนะครับ ที่เครื่องโตเขา
บรรยากาศรอบๆท่านผู้ชม ไม่เห็นแล้วนู่นน่ะ นั่นนั่นนั่น จะดึงบั้งไฟล้านขึ้นท่านผู้ชม โหหนักมากด้วยสิ ขึ้นแล้วท่านผู้ชม กำลังนางเอ่อดึงขึ้นเลย นี่กำลังดึงช่วยกันดึง แล้วก็จุดไปทีนี้ก็ดาวดึงขึ้นนะท่านผู้ชม
หามหามมือออก สองเข็มเลยทั้งสองเข็ม ประเพณีของพระราศีสไลด์เยี่ยมมาก เดินเดิน
เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปว่า ตอนจุดจะสูงขนาดไหน ขอบคุณครับ อืมสะพานไม้อันนี้ลำกลางลำน้ำมูลเนี่ยท่านผู้ชม สวยงามทีเดียว
สองร้อยหกสิบ
เนี่ยแม่น้ำมูลที่อำเภอราษีไศล
ตรงที่เนี่ยตอนนี้ครับส
สวยงามมากเลย
ครับ กองในการ ไป ของตำบลไหนแค่ ในรายการครับ
เป็นแลนด์มาร์คทีเดียวเลยสวยงามทีเดียว
ชมรมคณะพยาบาลตำบลหนองอึง โดยการนำของ
โอ้
ไปได้นะครับ ออกจากฐานแบบมู่เลยนะครับ
สองหนึ่งไป
ไปเลยนะครับ
โอ้
โอ้ยบอกไปแล้วก็ออกซ้ายแล้วก็ออกขวาแหวงเลย
ของมันมีเข้า
นำเลยนำหาเลย
ของมันมีเข้ากำลังคิดไปนะครับ
ผู้ชมดูบรรยากาศตอน รถติดยาวเลย อืม พอเลิกหยุดคนก็จะ <coughs> ออกกัน โอ้ติดระนาวเลย อืม รถจักรยานยนต์รถใหญ่ โอ้ ฝนตกแล้วด้วย โอ้ ขุดมาแล้วรถติดยาวเลย